สวัสดีค่ะ ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็น short clip นะคะ กับหัวข้อคุณกับเขาจบกันแล้วจริงๆหรือยัง คุณกับเขาจบกันแล้วจริงๆหรือยัง ไม่จบค่ะ บอกเลยว่ายังไม่จบ คือมันเป็นแค่การพักยกนะ เดี๋ยวก็ได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ ซึ่งไม่นาน รอไม่นานเร็วๆนี้แหละ เดี๋ยวได้มีการ สานต่อได้กลับมาคุยกันต่อ เพราะคุณสองคนยังตัดกันไม่ขาดค่ะ ยังมีความยืดเยื้อ ยังมีความอาลัยอาวรณ์ ยังมี พูดอีกแง่หนึ่งก็ถือว่ายังไม่หมดเวรหมดกรรมกันนะ ยังต้องกลับมา พบเจอพูดคุยหรืออาจจะได้กลับมาแก้ไขอะไรก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับการกระทำด้วยเนาะ บางทีมันอาจจะดีก็ได้นะคะ